สวัสดีครับผมสมพร JO ทู นะครับ ฝนตกครับพี่น้อง วันนี้เรามางานนี้ครับ นี่ งานศพนะครับ งานศพนะครับ ไปเมนนะครับ ฝนตกฝนตก ไม่เป็นไรหรอก ฝนตกนะครับ เดี๋ยวเราก็ดูที่เมนครับ คนเยอะ นะครับ เดี๋ยวพาเดินไปที่เมน รับที่นี่ก็ได้ครับ มีอีกศพหนึ่งมารออยู่ใช่ไหม มีอีกศพหนึ่งศพนี้ลงแล้วขึ้นอีกศพหนึ่งนะครับ ตอนนี้ศพศพที่สามแล้วใช่ไหมเห็นเขาว่า ใช่ครับ ไปครับ
ขึ้นทางด่วนเล็กน้อย
ตากฝนเลยครับ วนกันรอบฝนเลยครับ <coughs> สวัสดีครับอาจารย์นี่ท่านสัปเหร่อนะครับ เดินช้าไม่ได้ฝนตกเลย <laughs> ระวังลื่นกันอย่างเดียวอ่ะ ถ้าถ้าลื่นล้มเลยคนคนเดินล้มมาคนหามล้มนี่ดิ นะครับ ดอกไม้จันทร์ขึ้นมาได้เลยครับ ใส่ไปก็ได้ไม่เป็นไร มันลื่นนะระวังลื่น นี่ครับก็แห่กันตากฝนเลยครับ วางข้างล่างเลยใช่ไหมอาจารย์
ฝนมา
อ้าวไปไปเลยครับไปเลยครับยังทันครับ เออใกล้ๆนี่เลยไม่ต้องลงไปลึก
ได้อันเดียวอ่ะ เก็บแม่หนูไปแย่ง
เนี่ยเอาใกล้ๆเรานี่แหละ
เอามานี่เอามาใส่กระยา
เฮ้ยหล่นว่ะเฮ้ยหล่นว่ะเฮ้ยเฮ้ยหล่นว่ะดูดิ ดูดิ เฮ้ยหล่นว่ะ
ครับแล้วเราดูดูอยู่ไกลๆครับเราไม่สามารถเข้าไปถ่ายให้เห็นอันนี้ได้ครับ
เอ้าเมินมันเมินดูมัน เนี่ยไม่เอา เอาได้ใครอยากดูมาดูได้เลยครับ
การอื้ออื้ออ่ะอ่ะ อยากมีเสื้อตัวนี้อยากอะ
ดูเป็นครั้งสุดท้ายเชิญเลยครับ
ดิเออเออเอออ่ะใหญ่ไม่เอา
<laughs>
เอาญาติพี่น้องใครจะชมมาได้เลยครับ
ไอคนถือลูกพายรู้ยัง
โอ้โหนี่เต็มเลยอ่ะ
อุ้ยแบบถ้าได้อันเดียวอ่ะ
ระวังลื่นนะป้า
เออลืมเนี่ย
ลื่นนี่ลื่นนะปืน
โอ้ยโอ้ย
นั่นนั่นนะเห็นไหม
โอ้ย โอ้ยเนาะโอ้ยข้า โอ้ยดีข้าไม่ได้ใส่รองเท้า ดอกจัน เขาขึ้นไปแต่ที่แรกแล้ว
หมดแล้ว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 
หมดแล้วหมดแล้ว
สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับเรารีบร่วมส่งดวงวิญญาณของคุณพ่อเสน่ห์นะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ